ระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เป็นพื้นที่รองรับลำน้ำน่านที่ไหลไปลงแม่น้ำเจ้าพระยา และท่าวังผาเป็นพื้นที่เสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก หน่วยงานในท่าวังผามีความพยายามบรรเทาความรุนแรงจากสถานการณ์น้ำท่วม แต่ขาดเครื่องมือในการเตรียมการและรับมือ โดยหน่วยงานของรัฐสนับสนุนให้ประชาชนและท้องถิ่นเตรียมการรับมือปัญหาน้ำท่วมด้วยตนเอง เนื่องจากรัฐเองก็ขาดแคลนทั้งกำลังคนและเทคโนโลยีเช่นกัน โดยระบบที่ใช้คือระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วมในการจำลองระดับน้ำท่วม เพื่อใช้ในการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมได้ด้วยตนเอง การดำเนินการ มีหลักการออกแบบให้ผู้ใช้เข้าถึงได้ง่าย ตลอดเวลาและไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยสามารถเข้าถึงได้ผ่าน คิว อาร์ Code หรือลิงก์ใช้งานระบบได้ด้วยอุปกรณ์เคลื่อนที่หลากหลายชนิดและหลากหลายระบบปฏิบัติการ วิธีการพัฒนาใช้แนวคิดการวิเคราะห์พื้นที่และระดับน้ำท่วมตามสถานการณ์จำลอง โดยการกำหนดระดับน้ำในสถานการณ์ที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นในแม่น้ำน่านทุกๆ ยี่สิบ เซนติเมตร และวิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน พื้นที่เกษตรกรรมและการประเมินความเสียหาย จากนั้นได้มีการพัฒนาระบบแบบใหม่ โดยใช้หลักการ จี พี เอส ในการสำรวจพื้นที่ด้วยระบบอากาศยานไร้คนขับ การถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วม ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วมให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านสาขาเชียงกลาง องค์กรปกครองท้องถิ่นครูและนักเรียนไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมรับมือและกำหนดแนวทางรับมือสถานการณ์น้ำท่วม ได้รับทุนสนับสนุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการ ประกอบไปด้วย สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมผลิตระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วมตาม เอ็ม โอ ยู เพื่อทดลองใช้งาน เอ็ม โอ ยู ระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ จากการให้บริการมีการประเมินผลด้วยแบบสอบถามโดยสรุปประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมและมีผู้เข้าใช้บริการจำนวนถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ผลผลิตและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ มีการทดสอบระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วมในสภาวะแวดล้อมทำงานจริง ซึ่งเกิดสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดน่าน โดยเปรียบเทียบภาพถ่ายจากสถานการณ์จริงกับภาพผลการจำลองด้วยระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วม ประเมินด้วยสายตาได้ผลที่ความใกล้เคียงกัน ประโยชน์ต่อผู้รับบริการและประชาชน เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชนในท่าวังผาด้านสังคมโดยชุมชนในพื้นที่ศึกษาสามารถเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมได้ด้วยตนเองและเป็นวิธีการพึ่งพาตนเองด้วยเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน เกิดผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนในท่าวังผาด้านความมั่นคง มีการทดลองใช้งานในสถานการณ์จริงจากผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ที่เกิดเหตุน้ำท่วม ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการนำระบบจำลองสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเข้ามาบริการแก่สำนักงาน องค์การปกครองท้องถิ่นจำนวนเจ็ดตำบลในท่าวังผาและครูและนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมเกิดนวัตกรรมในการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมและมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติน้ำท่วมของประชาชนท่าวังผาได้อย่างมาก